ครับ สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักแล้วก็ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่น่ารักของพี่ต่ายทุกๆท่านนะครับ แหมตอนเช้ามานี่เสียงก็สะดุดเลย ใครอยากมาหาพี่ต่ายนะครับ มาหาได้ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองอยู่ใกล้โรบินสันนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันพฤหัสที่ หก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งนะครับทางทีมงานเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของ สอยานยนต์ซึ่งซื้อหกล้อซื้อเจ้าตัวปิกอัพตอนเดียวนะครับ ตัวสปาร์กเนี่ยเรียกว่าซื้อได้ต่อเนื่องจริงๆ แล้วก็จะมีของเบบี้ชิดปล่อย X Series ด้านหน้าอยู่คันหนึ่ง แต่คันนี้นะครับพี่ต่ายสนใจมากๆเลย เขาเรียกว่ารถเฉพาะกิจนะเออแบบนี้รถเฉพาะกิจยังไง ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเอาเจ้าตัวสปาร์กตอนเดียวนะครับเกรด B สังเกตได้ที่ว่าหน้าเขาจะเป็นสีดำเอาไปทำสีเพิ่มก็ได้นะนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์หน้าตาก็ถือว่ารอเอาเรื่องอยู่ถ้าไปแต่งเพิ่มนะครับ เจ้าตัวสปาร์คเกรด B คันนี้ราคาของเขาเนี่ยอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นสีบรอนซ์เนี่ยสีบรอนซ์อย่างคันเนี้ยก็จะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทก็ว่ากันไปนะครับ โดยคันนี้นะครับของบริษัทสอยานยนต์เนี่ยเขาจะเอาไปขนมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ของ Honda เป็นอีกรุ่นที่ขายดีมากๆนะ มอเตอร์ไซค์ Honda โอ้พี่ตาก็ยังชอบเลยนะครับ ทุกวันนี้มอเตอร์ไซค์ก็ยังใช้ Honda อยู่ ไฟหลังคานะครับก็จะมีมาเป็นสี่ดวงจะเป็นสีเขียว แล้วก็สังเกตดูด้านบนของตัวถังนะครับเขาจะมีเจ้าตัวตะขอไว้ลังนะครับ เวลาที่ขนส่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่ารถจักรยานยนต์นั่นแหละนะครับ คือมีจุดสำหรับมัดนั่นเอง เจ้าตัวเกรด B คันนี้นะครับ ก็ยังมี เอ บี เอส มาให้ถุงลมสองลูกนะครับ นี่หล่อมากๆเลย ตัวล้อเดิมเนี่ยจะเป็นตัวล้อกระทะอยู่แล้วนะครับ จากโรงงานแต่ว่าคันนี้นะครับหน้าล้อเดิมหลังล้อบรรทุกนะครับ จะเป็นกระทะผ่านั่นเองก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่จะเป็นตัวนี้นะครับล้อเดิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระทะขนาด สิบห้า นิ้วยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นั่นเอง ส่วนกุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะครับ เป็นกุญแจธรรมดาที่เราไขนี่แหละ แล้วก็จะมีกุญแจที่เป็น accessory ที่เขาใส่เพิ่มมาเห็นไหมเออพวกนี้มีประโยชน์มีประโยชน์นะครับ ก็ต้องใช้คู่กับตัวถังของเขานั่นเองนี่ด้านหน้ามีโหลดมีจัดทรงไหมคาดว่าไม่น่าจะทรงครับโหลดนี้น่าจะเป็นเพราะว่าอ่าที่เรียกว่ามันเตี้ยลงมานิดนึงน่าจะเป็นเพราะตัวถังของเขานะครับ แล้วก็สปาร์คถ้าเป็นตัว B เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ภายในห้องโดยสารเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนี่เอาจริงๆแล้วพี่ต่ายชอบภายในห้องโดยสารของตัวสปาร์คเหมือนกันนะ คือปกตินะครับเราจะเจอเบาะผ้าโอเคแหละมันไม่ร้อนมันดูหรูหราแต่ว่าเฮ้ยของเจ้าตัวสปาร์คเนี่ยมันมาในโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับลำโพงมีมาให้แต่หน้าจอไม่มีมาให้นะบอกไว้ก่อนนะแล้วก็พวงมาลัยของเขาจะเป็นยูริเทน สีดำซึ่งพี่ต่ายชอบอะไรที่มันดำๆล้วนอยู่แล้วมันดูให้มันดูแลรักษาง่ายนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ ตัวหน้าจอตัวเครื่องเล่นเราไปสามารถใส่เพิ่มได้นะแต่รุ่นนี้ไม่มีมาให้จากโรงงานเนี่ยตัวแอร์ก็มีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนี่สาแหลกชดโช้คเดิมนะครับแสดงว่าคันนี้ต้องมีการแปลงการทำช่วงล่างมาเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างอันนี้ก็คือพี่ต่ายถ่ายให้ดูภายในนะครับ ผ้าบุหลังคาเป็นสีเทารุ่นนี้แล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวไวนิลนะครับ นี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยทำความสะอาดง่ายนะครับนี่ แล้วก็ดูเผินๆเนี่ยมันก็จะเหมือนตัวหนังด้วยส่วนพวกพวกอุปกรณ์นะครับก็จะถูกใส่ไว้ด้านหลังนั่นเองนะครับพวกแม่แรงพวกอะไรเงี้ย จะอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวไปตายให้ดู คันนี้จะต่อที่อู่อูดมอเตอร์นะครับซึ่งเขาต่อทั้งรถเล็กแล้วก็รถใหญ่เลยรถเล็กก็หมายหมายถึงว่ารถปิกอัพนี่แหละรถใหญ่กับพวกรถหกล้อสิบล้อก็ว่ากันไปนะครับซึ่งอู่เนี้ยจะรับต่อตัวถังโอ้โหเดี๋ยวเราสังเกตดูนี่ เราไม่ค่อยเห็นสักทีใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปต่ายให้ดู เฮ้ยเชสซีของมันเนี่ยใหญ่มากๆเลยปกติเราจะเห็นท้ายๆถูกไหมแต่ว่าพอเขาถอดตัวถังออกแบบนี้แล้วเนี่ยนี่เราก็จะเห็นแบบนี้เลย เชสซีที่มีขนาดใหญ่มากแล้วก็ตัวถังเนี่ยน้ำมันขอโทษทีน้ำมันถังน้ำมันตัวนั้นเจ็ดสิบหกลิตรนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะไม่ใช่เหล็กนะ นี่โอ้โหอลังการเดี๋ยวให้ดูอ่ะ ดูใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะ นี่เชสซีของเขา แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้ยาวนานเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ Isuzu เนี่ยเขายอดขายเยอะนะครับในรถเชิงพาณิชย์แล้วก็รถใช้ส่วนตัวก็เยอะเหมือนกันแหนบนี่มีการเสริมแหนบด้วยเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูต้องไปดูด้านหลังถึงจะเห็นนะครับ ตัวล้อ ของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกระทะผ่าขนาด สิบห้า นิ้วนะครับส่วนยางเนี่ยเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว X ชลินมิสซิลี มิสซิลีเว้ย เป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะก็เบอร์ยางก็จะเป็น สองสองห้า นะครับแก้มยางด้านหน้าจะอยู่ สองหนึ่งห้า ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่หน้ายางด้านหน้าจะอยู่ สองหนึ่งห้า แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ สองสองห้า ก็หน้ายางนะครับก็มีความกว้างมากขึ้นก็รองน้ำหนักรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีแก้มยางก็มีขนาดถึง เจ็ดสิบห้า ก็ให้ความนุ่มแล้วก็ หนึบ สำหรับเจ้าตัวมิชลิน ล้อเป็นล้ออ่าน็อตล้อเดิมนะครับนี่ เดี๋ยวไปต่ให้ดูตัวถังเขาแบบนี้เลย ก็บรรทุกเวลาบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะครับด้านล่างก็บรรทุกได้ด้านบนก็บรรทุกได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมคืออันนี้ที่เขาไม่เอารถหกล้อเป็นเพราะว่าบางทีต่างสาขานะครับที่การจราจรแออัดนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้จะสะดวกกว่าแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรพี่ต่ายเห็นแบบๆเนี่ย ปึ๊บ จะเป็นชุดนะครับควบคุมลิฟต์ท้ายรถเอาขึ้นเอาลงนะครับ ก็เวลาขึ้นเนี่ยเขาต้องใช้ลิฟต์นะตัวเนี่ยท้ายเนี่ยเขาจะเป็นลิฟต์ เวลาใช้งานใช่ไหมครับไอ้ตัวด้านบนอ่ะมันก็จะกางออกลงมานะครับเป็นแนวระนาบกับพื้นแล้วก็สามารถยกขึ้นยกลงได้ตัวนี้เป็นชุดควบคุม แล้วกุญแจพวกนี้ก็กุญแจคอย คอยปลดล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะสาธิตให้ดูนะครับก็ขอศึกษาวิธีการเคยใช้แล้วแหละแต่ว่ามันมันนานแล้ว <laughs> แล้วก็มีการควบคุมนะครับใส่พวกกาดกันกระแทกด้านข้างเลยเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูช่วงล่างนิดหนึ่งว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างช่วงล่างมีการไปทำมานะครับก็เปลี่ยนโช้คโอ้โช้คใส่ทั้งหมดนี่หกต้นเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมชุดสกีส่วน ตัวเสริมแหนบเนี่ยให้ดูนิดหนึ่งแหนบที่ให้ตัวนะครับก็จะเป็นด้านบนสุดนั่นเองเนี่ยเป็นแหนบเดิมเขาด้านบนนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่แผ่นด้วยกันส่วนแหนบที่รับน้ำหนักก็จะอยู่ด้านล่างที่พ่นหัวสีแดงนะครับนี่ ก็จะมีมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะครับแหนบบรรทุก มาพร้อมกับชุดฐานสกีในกรณีที่ ยางแตกยางรั่วอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวค้ำตัวรถไว้ โอ้ นานๆนะครับเราจะเห็นรถเฉพาะกิจแบบนี้ มีหลายท่านนะครับขอ X Series X Series สีขาวมาแต่ X Series X Series สีขาวเนี่ยก็ได้ดูกันไปค่อนข้างจะบ่อยแล้วเพราะรถขายดีเหลือเกินแต่คันนี้นานๆทีนะครับขอคิวให้คันนี้ก่อนละกันส่วนใครที่อยากดู มิว เอ็กซ์ นะครับก็เป็น วันที่สิบห้านะพี่ต่ายไปแต่ว่าถ้าสมมติทีมงานส่งรูปมาก่อนเปิดตัววันที่สิบสองก็เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นมีเฉพาะเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนั่นเองโอ้ เท่มากๆเลยนะครับอ่ะก็ก่อนไปนะพี่ต่ายขออนุญาตฝากเพจนิดหนึ่งละกันสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถ Isuzu เนาะสามารถโทรหาพี่ต่ายได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับอ่าแล้วก็ตัวเพจนะครับต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เพจสำรองนะครับเซลล์ต่ายสายฮานะก็ใช้ได้เช่นเดียวกันโอเคนะครับก็ขอให้ลูกค้าทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเก่งๆไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ โอ้ยไปเร็ว